สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นวันที่สองแล้วนะครับ ที่เราอยู่ที่โรงเรียน
วัดเวียงเศรษฐีค่ะ
วัดเวียงเศรษฐี นะครับแล้ววันนี้นะครับเราจะมาทำกิจกรรมร่วมกับน้องๆนะครับ เป็นกิจกรรมบูรณาการร่วมให้เข้ากับ สาขาของพวกเรานะครับภาควิชาการจัดการการท่องเที่ยวนะครับ มีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะสอนภาษาอังกฤษน้องๆนะคะ แล้วก็มีเอ่อกิจกรรมนะคะเอ่อก็มีเล่นเกมนะคะ ลูกโป่งน้ำแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับอาเซียนนะคะ
ใช่ครับเป็นความรู้ที่สำคัญมากนะครับสำหรับอาเซียนนะครับ
ค่ะ
อย่างนี้ พี่ถามว่า What is your name?
My name is
ชื่อเต็งชื่อ
โดนัท
อ่า
อ้าวทำไมโดนัทหมดเลยอ่ะเจอชื่ออะไร
อือหือ อ่า โอเค พูดแค่นี้แหละวันนี้ง่ายๆก่อน แนะนำตัว อ่ะ ยังมีอีกเดี๋ยวก่อน แนะนำตัวก่อนอ่ะ Stand up, please.
ตรงนี้เลยยืนตรงกลางนี่ยืนตรงกลางนี่เลย
อย่างเช่น
โอเค
Hello, what is your name? Nice to meet you.
ตอบว่า เอ้ย เตะตรงก็หน่อยเร็ว เอาคนต่อไปเลยคนต่อไปเลยมาเลย ได้เร็วประโยคสั้นๆเองถ้าไม่ได้ดูได้
Yes, sir.
เออ yes sir stand up please.
I see. Sit down.
โอเค
Down, down.
ยังยังไม่ sit.
Good morning. Good morning. What is your name?
My name is
อันนี้อะไร
ตูน Nice to meet you.
I nice to meet you.
อืม Me too ก็ได้นะคะ Me too ก็ได้อ่าหรือว่า Nice to meet you too ก็ได้
อุ้ยใจเต้นตุบๆเลยใจเต้นตุบๆเลย
โอ้ไม่ไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องตื่นเต้นใจเย็นๆใจเย็นๆ
หนึ่งสองสาม แปลว่าแปลว่า สวัสดีเบาจังเลยแปลว่า พี่
พี่
เรียนขนมเลยวะ
พี่ชื่ออะไร ชื่ออะไรนะ
นะคะเกมนี้จะเป็นเกี่ยวกับอาเซียนนะคะ ก็จะมีรูปธงชาติแบบนี้ให้น้องๆดูแล้วให้ทายนะคะ ว่าเป็นประเทศอะไรธงของประเทศอะไร ถ้าใครทายถูกพวกพี่ก็จะมีของรางวัลให้ โอเคนะคะ แล้วก็
ดูนะคะ อย่าดูตรง
ใช่ห้ามดูตรงนู้นนะคะ แล้วก็จะมีอีกอันนึงก็คือเป็นคำทักทายนะคะ เช่นว่าสมมติพี่ถามอย่างประเทศไทยพี่ถามว่าประเทศไทยคำทักทายคืออะไรน้องๆก็ต้องตอบว่าสวัสดีใช่ค่ะโอเค
ที่คาด
เดี๋ยวเราจะเริ่มเลยนะคะ
สอนกันนะ ของประเทศ
ฟิลิปปินส์
ยิ้ม ยิ้ม อยู่ในกรอบ
มันจะตกกันกับมึง
จับมือกันเป็นวงกลมนะลูก
มันเป็นวงกลม จับมือไม่ใช่ จับมือจับมือ
ถ้าบาจามือมือแรกแล้วแล้ว
กลุ่มเดียวกันห้ามย่ำกันคือย่ำกลุ่มอื่น
เข้าใจอยู่กลุ่มไหน
นี่นี่นี่
โอเค
สามคนเลยกันนะ
อันนี้ใครสองคนเนาะ
เขาอยู่กลุ่มห้านะ
ตัวนี่ต่ออยู่กลุ่มเดียวกัน
ทักทายทักทายแล้ว
ได้ขนมความรู้สนุก แล้วได้อะไรจากท่องเที่ยวไหมเนี่ย
ได้ผลไม้ครับ
ใจละไม่ว่าจะไม่ตรงวัตถุประสงค์เลย เดี๋ยวก่อนกลุ่มที่กลุ่มไหนกลุ่มกิจกรรมใช่ไหมสี่ฐานใช่ไหมลูกสี่ฐานฐานแรกฐานอะไรนะ
อังกฤษ
ภาษาอังกฤษเหรอภาษาอังกฤษ เดี๋ยวจะจะโหวตนะ ภาษาอังกฤษ เป็นคำศัพท์หรือว่าอะไร
คำศัพท์
ได้อะไรมั่ง
ฮัลโหล
ฐานนี้ได้อะไรอ่ะช่วยบอกอาจารย์หน่อย
ความรู้
ความรู้อะไรอ่ะ
คำพูดทั้งค่ะ
อ่าใช่ใช่
คำทักทายเหรอใครตอบใครตอบครูได้มั่ง
ทักทายไง
พี่เขาสอนอะไรอ้าวเร็ว
ดีแล้ว
ตัวอย่างตัวอย่างยกมือเลย
เร็ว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 
โอเคเอาลูกอะไรคะ
ตอบได้ add เฟซมาเอาขนมเลย
อะไรนะลูก Hello
ไปอ่ะ
อะไรอีก
บ๊ายบาย
ถามชื่อถามชื่อ
เราจะเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการเป็นมัคคุเทศก์หรือว่าเราจะเป็นเจ้าบ้านในการท่องเที่ยวนะคะเพราะเชียงใหม่เราเป็นแหล่งท่องเที่ยวใช่ไหมเราเป็นนักเรียนเราก็สามารถที่จะสื่อสารกับนักท่องเที่ยวต่างชาติได้คำแรกว่าใช่ฮัลโหลแค่นี้เหรอ
เป็นน้อย ครับแดงแม่บอก ยังมี
ยังมีอีกค่ะ
อะไรลูก
อะไรอีกเร็วเร็ว
สองคนพูดไหม คะ
What is your name?
See you soon
โล
เหรอโอเค
พูดไหม
นี่
บอลบอล
Bon voyage โอเค
<laughs>
ใช้ได้ ผ่านแสดงว่ารอด อาจารย์ประเมินให้พี่รอดแล้ว
อ้าวแล้ว
อ้าวกลุ่มต่อไปกลุ่มอะไรลูกฐานอะไรฐาน
อาเซียนท่องเที่ยว
สถานที่ท่องเที่ยวพี่เขาบอกเรื่องอะไรบ้างลูก
ก็ เรื่องที่สนุกที่สุดในโลก
ดู
สถานที่ท่องเที่ยว
สถานที่ท่องเที่ยวพวกเราจำอะไรได้มั่ง
มอน กฤษดาดอย
ดอยปุย
กฤษดาดอยวัด
วัดพระธาตุดอยสุเทพ
ดอยดอยกฤษดาดอย
ค่ะ ทุกคนได้ความรู้แล้ววันนี้ใช่ไหมคะ รอบหน้าอยากสนใจอยากจะเรียนอีกไหมท่องเที่ยว
ยา
ชอบไหมเรียนท่องเที่ยวชอบ
ชอ บ
ชอบขนมก้า
เลย
ถ้าถ้าชอบนะคะ ถ้าชอบนะลูกต้องตั้งใจเรียนนะ เดี๋ยวนี้ภาษาอังกฤษสำคัญใช่ไหม เรียนภาษาอังกฤษเยอะๆพี่ก็น้อยพี่ก็ต้องเรียนด้วยเหมือนกันเนาะแล้วก็ภาษาที่สามนะคะภาษาอะไรลูกเราอาจจะเรียนภาษาจีนก็ได้เนาะหรือ
ญี่ปุ่น
เออญี่ปุ่นก็ได้เอาภาษาเพื่อนบ้านก็ได้นะคะอย่างเช่น
เกาหลีโลก
ภาษาอะไรบางคนสามารถ
เกาหลี
บางคนสามารถพูดภาษาไทยใหญ่หรือว่าภาษาพม่าได้เนาะบางคน
ตอนนี้
ก็โอเคโอเค
อืม
ได้ความรู้แล้วอาจารย์ก็ถือว่าทุกคนพี่ๆทำงานสำเร็จลุล่วงเนาะอาจารย์ก็รู้สึกภูมิใจละเด็กๆได้ความรู้เกี่ยวกับท่องเที่ยวไป เยอะ เผื่อว่าในอนาคตถ้าเรามีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวบ้านเราเนาะเราก็จะได้ให้ความรู้เขาแล้วก็สามารถที่จะเป็นอะไรคะผู้ตัวน้อยๆที่จะประชาสัมพันธ์ว่าประเทศไทยหรือเชียงใหม่ของเรามีแหล่งท่องเที่ยวอะไรบ้างที่น่าสนใจนะคะอ่าโอเค โครงการนี้วันนี้อาจารย์จะขอปิดโครงการแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพวกเรานั่งแค่นี้ก่อนละกัน อาจารย์มีของที่ระลึกเอาให้เนาะรบกวนพี่ให้น้องๆอ่า
แหม อะไรอ่ะ
อ่า อ่า ครบครบสิบเจ็ดคน อ้าว ใครจะมารับ
วันเนี้ยไข่ดื้อไม่ใช่ได้หรอก
ใครใคร
เนี่ยนัดแห้งนั่งเลยนัดแห้ง
เยอะได้เยอะได้ มา มารับอาจารย์เลย
ต่อแถวต่อแถวครับ
ต่อแถวต่อแถวดี
ขอบคุณครับ อาจารย์ให้พูดศัพท์ภาษาอังกฤษคนละหนึ่งคำ
Thank you very much. Thank you.
ๆนี่
ได้เลย
อาจารย์ต้องตอบกลับเลยค่ะอาจารย์ตอบแล้ว
You're welcome.
กรรมในครั้งนี้ทั้งกิจกรรมในการที่จะเผยแพร่เวียงโบราณเวียงเศรษฐีสู่สาธารณชน แล้วก็กิจกรรมที่ทำให้ละอ่อนเกิดความสนุกสนานในวันนี้จำนวนละอ่อนอาจจะมีน้อยเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมปกติโรงเรียนนี้ก็มีน้อยอยู่แล้วประมาณห้าหกสิบคนนี่แหละแต่อันนี้เป็นคละโรงเรียน <laughs> นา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 โรงเรียนเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงซัมเมอร์ของเทศบาลที่เป็นเราโครงการที่มาลงที่นี่วันพรุ่งนี้ก็จะเริ่มเรียนก็ยังดีที่ยังมีละอ่อนที่ให้ความสนใจในวันนี้มาร่วมกิจกรรมขอบคุณสำหรับที่จะเผยแพร่ในการทำคลิปหวังว่าผลงานชิ้นนี้ดีกว่าชิ้นที่ผ่านมา
โอ้
เพราะว่าชิ้นที่ผ่านมา
แน่นอน
ตีหน่อยต้องมันต้องมีทั้งติและชมโดนตีน่ากลัวเกินไป เพราะว่าเวลาลงหน้า เฟซบุ๊ก ปุ๊บมีคนมาคนพอเยอะนะคนพอแบบสะพรึงกลัว
อันนั้นเขาทำอันนั้นเขาทำคนเดียว
นะตอนนี้มาเป็นคณะมีการระดมสมองระดมความคิดนะแล้วก็การจะแตกกระจายในการที่จะไปใช้ในการลงใน
เด็ก
YouTube นะครับต้องอาศัยความสามารถของทุกคน <laughs> ร่วมกันนะเพราะปกติแล้วถ้าคนคนเดียวนี้มันมีใครโต้แย้งอย่างมันจะลำบากหน่อยถ้าว่ามีหลายๆคนมาช่วยกันติกันชมที่แน่ๆถ้ามันลงปุ๊บก็จะไปช่วยกันกดไลค์ก่อน <laughs> นะก็จะต้องทำทำสถิติกดไลค์ก่อนนะหวังแต่ว่าคลิปชิ้นนี้คงจะเป็นคลิปที่ช่วยเผยแพร่ในการทำให้ประวัติเวียงเศรษฐีมีคนรู้จักมากขึ้น ต่อจากที่เพิ่งเอาไปลงไทยรัฐตอนนี้ไทยรัฐลงไปแล้วครั้งที่แล้วนะเหลือแต่ภาพเคลื่อนไหวและการบรรยายที่เรากำลังจะแปลงวันนี้ ถ้าอยู่ว่างๆแบ่งคนเดียวได้ก็ดีนะ เพราะรูปมันถึงมีถ้าใครไปสมัครในเฟซทุกเจ้ามีเฟซหรอกเพราะมันจะมีรูปกิจกรรมตั้งแต่แรกเริ่ม กิจกรรมทุกอย่างจะอยู่ในเฟซทุกเจ้าหมดฉะนั้นรูปเนี่ย ถ้าต้องการรูปรายละเอียดที่มันบัจใจแค่บริเวณมันจะมีกิจกรรมที่ทำกับชุมชนที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ในเฟซทั้งหมดเลย เพราะงานแต่ละงานแม้แต่คนที่มาเนี่ยจะเอาลงใน เฟซบุ๊ก หมด ถ้าบอกฮู้จักเฟซทุกเจ้าจะบัตรตานคน ฉะนั้นจะใช้ตัวนี้เป็นสื่อในการที่จะเผยแพร่ ในทางของทุกเจ้าส่วนทางของนักศึกษาก็ต้องอาศัยความรู้ความสามารถของทุกท่านช่วยกันขอบคุณอนุโมทนาแล้วก็ด้วยกุศลผลบุญที่ได้ร่วมกันในการที่จะเผยแพร่ ของโบราณสถานเวียงเศรษฐีขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโดยเฉพาะมีดวงวิญญาณของเจ้าปู่กุมภการเศรษฐีจงมาปกปักรักษาผู้ท่านทั้งหลายประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดถึงในการหน้าที่ในการเล่าเรียนต่างๆขอให้สำเร็จ คือเป็นเจ้าคนนายคนสืบต่อไปขอเจริญพร
มาทุกคน
เจ้าหลายไปแล้วเนาะ ด้วยนะ ที่ว่าแจกรูปเจ้าปู่วันนี้เป็นวัตถุมงคล ของที่นี่ปกติวัตถุมงคลที่นี่จะมาแจกข้างนอกแจกเฉพาะในนี้เท่านั้น แต่แต่เจ้าเลยถามว่ามีต่างศาสนาก็ นี่ก็ อาจจะมาได้ แต่จะมี จะมีอยู่ที่หนึ่งซึ่งได้ทุกศาสนา เป็นเหรียญกวนอู มีรูปพระเจ้าอยู่หัวอยู่ อ่าน่ะ คนเดียวกัน
ลูกเข้าไปเอาเลย หมูนักศึกษาทั้งหลาย
อ้าวเข้าไปในลูก
อาจารย์
เดียวอ่ะ